ก่อนเร็วสวัสดีครับ พาเพื่อนๆมาเที่ยวไหน Mountain Coffee and Chill ใช่ไหมใช่ไหม ไปเร็วไปเร็ว
อ๋อแล้วงี้
ไป
เดี๋ยวเดินไปแล้วเข้าข้างในกันดีกว่านะแล้วเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้าง
โอเค
โอเคไหม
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 โอเคก่อนทำไง
โอเคไหม
โอเคก่อน
โอเค
ไปเจอกันข้างใน ถึงตัวปลาใช่ไหมดูดิ ดูโซนปลาใช่ไหม ใช่ไหมพี่ตือ ปลาเยอะแยะเลย เห็นไหม
ว้าวซื้อ ปลามาหาพี่ซื้อเพียบเลยเนี่ย
จับจับจับทำไหม หาไปจับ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 ใช่ไหม ปลาเพียบเลย ครับจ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 ับ
โอ้จับจับแล้วปลามาหาเพียบเลยเห็นไหม
ใช่ไหมดูปลาดูขาปลาด้วย ดูปลาด้วยเป็นไงเห็นไหมดูปลากินอะไรนะตัวสีขาวกินอะไรนะ ปลากินอะไรตัวสีขาวอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
จับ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 
โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย
พี่ซีชอบไหม เอาไปบ้านได้ไหมเนี่ยเอาไปได้ไหม ไม่ได้เนาะที่บ้านก็มีใช่ไหม มีแต่ไม่ขึ้นอย่างนี้มันกลัวใช่ไหมกลัวพี่ตือแกล้งเหรอ ปลากลัวพี่ตือแกล้งใช่ไหม โอ้มาดูอันนี้บ้างดูนี่ดู เนี่ย
นู่น
ดีไหมเนี่ยเขาปลาดีไหมเนี่ย เต็มเลย โอ้พี่ซื้อจับปลาได้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวไปแย่เขานะ
ไปกินมือพ่อแล้วเนี่ยจะกินมือพ่อไหมจะกินมือพ่อไหมเนี่ยโอ้โหจะกินมือพ่อไหมเนี่ยโอ้โห อุ้ย อุ้ย โดนหัวปลาเลย เนี่ย พี่รู้จักไหม
โอ้มีช้างทางนู้นด้วยคุณซื้อเดี๋ยวไปดูช้างกันดีกว่าโอเคไหม
โอเคไหม
โอเคไหม
ทนมัดก่อน
ชนมัด
โอเค
นี่แล้วช้าง
ถึงช้างยัง ดูไหม
ดูช้างกันดีกว่า
เฮ้ย ไปข้างบนหน่อย ไหนไปดูดิ
โอ้เพียบเลยหลายตัวเลยคุณซื้อ
นี่
เอางวงมาถึงนี่เลย
ใช่ไหม
นี่มีอัตราค่าบริการที่นี่ นางช้าง
เนี่ยถูกช้างนะ หมูกช้างเห็นป่ะ เห็นจมูกช้าง
งวงช้าง
งวงช้าง หมูก
หมูกซื้อ
เฮ้ย เป็นไง
ดูบ้า
กินมือพ่อไม่เอา
เขามีแบบให้อาหารช้างไหมนี่จะถึงแล้วเนี่ยอีกนิดนึงนี่ถึงแล้วเนี่ยถึงตัวแล้วเนี่ย
ช้างไหม
งวงอ่ะ
ดูพี่เขา ช้างอาบน้ำไปดูช้างอาบน้ำดู ดูช้างอาบน้ำดู แม่บอกแม่มา แม่มาดูช้างเร็ว เนี่ย ช้างไม่ถึงกับตัวนี้ เห็นไหม
นี่ไง
นี่ไงช้างอาบน้ำใช่ไหม ไปดูช้างอาบน้ำใช่ไหม ช้างอาบน้ำใช่ไหม บอกเพื่อนเพื่อนมาดูช้างอาบน้ำเร็ว เห็นไงเห็นช้างอาบน้ำไหมคุณชื่อเห็นช้างอาบน้ำไหม เอ้ยโอ้ช้างอาบน้ำเลยโดนฉีดน้ำด้วย โอ้เย็นไหมครับพี่ช้างพี่ช้างเย็นไหมเย็นไหม พี่ชื่ออาบน้ำพี่ช้างไหม อาบไหม
จะอาบน้ำ
ช้างอาบน้ำใช่ลูก ช้างอาบน้ำลูก เราไปดูอะไรกันต่อดีนะไปดูอะไรดีต่อดีนะพี่ซื้อ
ไปดูยีราฟไหม
ไปดูยีราฟไหม
ไปไหม
ไปไหม
กินเลยกินเลย
เออกินดูช้างกินหญ้าใช่ไหม ใช่ไหม ช้างกินหญ้าใช่ไหม ช้างโดนล่ามต้องลามไปเดี๋ยวช้างหนีใช่ไหม
มีนั่งช้างเลยนะ
มีนั่งช้างด้วยสื่อกล้านั่งช้างไหม
กล้าไหมไปนั่งข้างบนช้างไปไหม
ไปไหม
ไปไหม
ไปข้างกล้าจะกล้านั่งไหม อ้าว
นั่ง
อ้าวเขาบอกอ้าวอ้าว <laughs> เราไปดูอะไรกันต่อดีนะ
ดูยีราฟกันดีกว่า
ไปดูยีราฟดีกว่าเนาะ
ไปไหม
ไปดูยีราฟกันเลย
กี่บาทอ่ะ
ซื้อกล้วยมากี่บาท50 บาทใช่ไหม ให้ช้าง
50 บาทเราให้ช้างกันดีกว่า
ให้ช้าง เฮ้ยช้างเอามือจับช้างเอางวงจับอ่ะให้ช้าง เนี่ยอุ้ย เอาไปซื้อให้
ไปซื้อให้ช้างมั่ง
เอาให้ช้างกิน เอาไป อย่าใส่ไปได้รู้นะลูกช้างหายใจไม่ออก
เอาตัวนี้มั่งตัวนี้มั่ง
ตัวนี้กินตัวเดียวเลย
เอ้ยโลนเล่า
อุ้ย เอ้ยช้างใจเย็นช้างใจเย็นช้างใจเย็นอันนี้ไปทุกตัวนี่ อุ้ยอุ้ยมาเยอะมาเยอะ เฮ้ยตัวนี้กินจู อุ้ยพี่เจ๊ให้บ้างไหม เอ้ย
แบ่งตัวนี้มั่งเนี่ยแบ่งตัวนี้มั่ง
ตัวนี้มั่ง
เดี๋ยวเอาไปแล้ว
ตัวนี้มั่งไม่กินเลย
แบ่งกันมีหลายตัว
ตัวนี้งวงยาว
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้วเห็นไหม
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
ได้เก่า
อุ้ยช้างแอบไปด้วย
แอบไว้ด้วยมีแอบด้วย
อุ้ยแอบไปด้วย อุ้ยช้างอุ้มฉลาด
นี่จะกินทีสองอันเลยหมดแล้ว
หมดแล้ว เย้หมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
หมดแล้วไปดูยีราฟกันต่อเนาะ ไป
ได้กินเลย
เข้ามาข้างในแล้วว้าวมีแพะมาต้อนรับด้วย มีแพะมาต้อนรับคุณซือด้วย เอ้ย
ไอ้เหี้ย โอ้โหแพะเพียบเลยตัวอะไรเนี่ยไม่ใช่แพะเนี่ย
ใช่แพะไหม
ไม่รู้ใช่
นี่ไงซื้อยีราฟ อย่าไปจับตูดเขานะ จับแพะนะ วายแพะที่
ว้าย อื้อใช่ป่ะ แพะอื้อ
แพะ
เอาเร็ว
ไปดูยีราฟไหม
ไปไหมไปดูยีราฟไหม ไปดูยีราฟกัน เดี๋ยวขึ้นข้างบนเดี๋ยวแพะอื้อ
ให้อาหารยีราฟไหม
หอมใจหอมใจ
เอ้ยอย่าไปจับตูดดิแพะยังไม่ได้ล้างตูดเลยนะ
ไปดูยีราฟไปลูก
มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ลูกค้ารายแรกมาแล้วโอ้โห
เอากินตะกร้าเลย แบ่งให้แบ่งให้
ลูกค้ารายแรกมาแล้วนี่ ลูกค้าแล้วลูกค้ามาแล้ว อุ้ยปากมันเป็นไงเนี่ยคือ อันนี้
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้
ไปเร็ว
มาให้ยีราฟ
ให้ยีราฟไหม
มาให้ยีราฟ
เนี่ย ให้ยีราฟไหม
ให้ยีราฟ
แพะ
ให้ยีราฟ
เฮ้ยตัวน้องมาแล้ว
มาแล้วแบ่งกันแบ่งกัน
ให้หนูมั่งให้หนูมั่งยีราฟบอกให้หนูมั่ง
เร็วหยิบให้มั่ง
ให้หนูมั่งให้หนูมั่ง ยีราฟบอกให้หนูมั่งเอ้า ให้หนูมั่งให้หนูมั่งให้หนูมั่งเฮ้ย เฮ้ย
เอาให้ตัวอื่นได้นะ ทำตกหมดเลยคุณซื้อ
โอ้ โหเลยลูก ให้หนูมั่งให้หนูมั่งแครอทให้
แครอทนี่หยิบแครอทให้ เอาแครอทให้ลูก
ให้หนูมั่งให้หนูมั่งให้อุ้ยโดนมือเลย มือโดนน้ำลายเลย
เราไปให้ตัวอื่นกันบ้างไหม
ไปให้ตัวอื่นบ้างไหม
ไปไหม
ให้แพะไหมให้แพะไป รออยู่นี่ไง ให้หนูมั่งให้หนูมั่งเป็นไงให้หนูมั่งให้หนูมั่ง
เอาแบ่งคนละอันให้แพะมั่ง
ให้หนูมั่งให้หนูมั่งให้หนูมั่งให้หนู ให้หนูมั่ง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 
เอาหนูมาอีกตัวแล้ว
เอานิ้วมาตรงนี้เอาชื่อให้หนูมั่งให้หนูมั่งให้หนูมั่งให้ตรงนี้มั่ง ระวังระวังระวังโอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ย
โอเค เราไปให้ตัวอื่นกันบ้างโอเคไหม
ให้หนูมั่งให้หนูมั่ง
โอเค
โอ้ยตัวนู้นก็มา
ตัวนู้นมาว้าวเพียบเลย
เฮ้ยตัวนี้มาแอบกินข้างนอกได้ไงเนี่ยอันนี้มาถึงไหนแล้วเสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย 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 ถึงไหนแล้วเนี่ย
นี่มาลายอยู่ทางนี้
นี่ ให้มาลายกินบ้างไหม ไปให้มาลายกินบ้างเร็ว
มายาเราเจอกินได้ไหม
เอาแครอทแครอทบอกมาลายกินแครอทเร็ว นี่มาแล้วนี่ไงมาลายเห็นแล้ว
มาทางนี้เร็วมาลายอยู่ตรงนี้
มาลายมาเร็วให้ไปตือ
มาลายมาทางนี้เร็ว
เร็ว นี่มาลายมาแล้วไปตื้อ นี่มาลายมาแล้ว มาไปตื้อมาใกล้ๆเร็ว นี่มายืนตรงนี้ ไปตื้อยืนตรงนี้
เอานั้นมาให้นิวถือ
นี่มาลายตัวน้อย เฮ้ย
ทาเสียงมาลายด้วย
พี่จื้อมาลายขอกินบ้างพี่ตื้อพี่ตื้อมาลายขอกินบ้างพี่ตื้อเอาพี่ตื้อโอ้ยจุ๊บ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  โอ้ยโอ้ย เอา
คืออะไรมาเนี่ย
น้องกวางก็มาให้น้องกวางกินไหม ให้น้องกวางกินไหม
หวัดดีน้องเปาหวัดดีพวกหวัดดี
หวัดดีหวัดดีหวัดดีพี่จือพี่จือน้องกวางหิวนะพี่กวางหิว
เอ้าแกหลอดหนูนะ
น้องกวางขอกินมั่งนี่ไงอ่ะพี่จือให้น้องกวางกินมั่ง น้องกวางขอกินแครอทหน่อยพี่จือ
มากินเลย
ให้มากินเลยเอ้านี่ไง
แบ่งมามั่ง
มาชอบกินหญ้า นี่เอาพี่จือ โอ้ยพี่แพะก็มานะพี่แพะก็มาเห็นไหม กินกันเลย นี่ใบอะไรเนี่ยฮะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ใบ อันนี้ให้แพะหรือกวางกินวะ
อ๋อให้แพะกินหน่อยให้พี่แพะกินหน่อยพี่ตือ พี่ตือพี่แพะบอกพี่แพะกิน นู้นพี่กวางพี่กวางพี่กวางดีกว่า
หมาลายหมาลาย
เอ้ยมาอะไรมาอะไรมาอะไร
เดี๋ยวลูกสับสน
อันนี้
อันนี้ชื่ออะไร
โอ้สีสวยนะดูขนดิ
เลี้ยงดีอ่ะ
เออ
นี่ เอา เอาอันไหนกัน เอาอันไหนหนูขอกินมั่ง
เอาแครอทกิน
นี่ แครอทกินเอ้าแครอทให้มาลายหน่อย
แครอทให้ม้าลาย ให้กวาง
กวางชอบกินแครอท พี่กวางชอบกินแครอทดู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  เฮ้ยเลยกินไปเลยกินหมดเลย
กินหมดเลย
กินหมดเลย อ้าวพี่จือ พี่จือ ดูกวางดูกวางกวางกวาง กวางที่ขาวใช่ไหมขาวใช่ไหม เอาไหนอ่ะ
ให้พี่ซื้อมั่งพี่ซื้อป้อนมั่ง
ไปซื้อไปซื้อ เอ้ยโอ้ยขึ้นมาจับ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 โอ้ยระวังนิ้วลูก
โอเค
อ่ะให้พี่แพะมั่งพี่แพะ ไหนแล้วเนี่ย ถึงเต่าแล้วใช่ไหม ดูดิเต่ากินไหมเนี่ยเต่ากินหญ้าไหมมาเร็วมาเร็วเร็วเร็วพี่เต่ากินหญ้าไหม เร็วชี้พี่เต่ากินหญ้าไหม
ปกติเต่ากินอะไร
กินแล้ว
เต่ากินหญ้ามาแล้วมาแล้ว
จะกินเหรอ
อยากกินแล้วเนี่ย กินไหม พี่เต่ามากินหญ้าเร็วโอ้ตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
แม่ไม่รู้จักเลยลูก
ตัวอะไรเนี่ย
เพื่อนเพื่อนรู้จักกันไหมเนี่ย
อันนี้
เพื่อนๆรู้จักกันไหมเนี่ย
เออมีเต่าด้วย เออเต่าเดินมาหาพี่ซื้อด้วยระวังเต่ากัดนิ้วนะ
เต่ากัดมือเดี๋ยวเต่ากัดมือลูกเดี๋ยวเต่ากัดมือ ขาดเลยนะ
ปกติเอาแครอทให้หรือเปล่า
เออเต่าไม่กินหญ้าลูก
เอา
เต่ามากินเอานี่ตัวนี้กิน พี่เต่าอิ่มแล้วสงสัยพี่เต่าอิ่มแล้ว เต่ากินไม่เป็นใช่ไหม ระวังเต่าครับงับมือนะลูก
เต่าตัวใหญ่ไหมซื้อ
เต่าตัวใหญ่ไหม
บ้าแล้ว
พอแล้วใช่ไหมให้เต่ากินบ้างใช่ไหม
ถามดิอิ่มยัง
อ่ะอิ่มยัง นี่พี่เจออันนี้ถือ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยร้องโอ้ย
นี่ลูก
นี่กัดด้วย
กัดเลย
กัด
เฮ้ยเห็นต่ายปะลูกตายหลับนู่นตายหลับ กระต่ายหลับ
กระต่ายภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรลูก แรปอะไร
แล้วก็
แรปอะไรนะ แรปอะไรนะ
เอาแต่เลยดูนี้
เต่าอยู่นี้เต่าจะไปกัดตูดแม่แล้ว
ว้ายสงสัยอยากออก
สงสัยอยากออกใช่ไหมเต่าจะออกไหม เต่าจะออกไหม
ต่อเต่าอะไรต่อเต่าหลังอะไร
เต่าหลังตุงใช่ไหม
เต่าหลังอะไรลูกต่อเต่าหลังอะไร
เต่าหลังตุง
เต่าหลังตุง
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เพื่อนเพื่อนรู้ตัวอะไรเนี่ย
รู้ไหมเนี่ย
ฮะ
แม่ก็ไม่รู้ลูก ตัวอะไรก็ไม่รู้
ไปดูกัน
พี่ซื้อ ไป
ไปดูกันไปดูที่อื่นกัน
กัน ไปดูม้าไปดูม้าอุ้ย
เอาดูม้า
ม้าแคระ ม้าแคระแคระแครน เฮ้ยไม่กัดหรอกนี่เอาเร็ว
ม้าหิวม้าหิวซื้อแบ่งม้ามั่งแล้ว
กลัวอะไรนี่เนี่ยเฮีย
เร็ว
อุ้ย มาเร็วพี่ตือมาเร็ว
เออ
มาเร็ว อุ้ยปล่อยเลยอ่ะ ให้ม้ากินมั้งอุ้ยตัวนี้ ไม่กัดหรอกลูกอุ้ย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 ม้าหิว นี่พ่อให้ไหมพี่ตื้อให้ไหม
พี่ฝากด้วยพี่ฝาก
มีปากด้วยไม่มีปากจะกินยังไงอะลูก
เป็นยังไง
นี่มาแล้วเห็นไหม <laughs> หัวจังเอาอีกไหมให้อีกไหม
เอาสุดท้ายแล้ว
อันสุดท้ายแล้วนะ
สุดท้าย
เอาบอกสุดท้ายแล้วนะมา
สุดท้ายบอกสุดท้ายแล้วนะ
ไปกินโอ้ย อุ้ยไปเข้าไปใกล้ลูกอุ้ยมาแล้วนู่นตัวสีขาวก็มา
มาเพียบเลยพี่ซื้อ
เห็นไหมตัวสีขาวมาแล้วเนี่ย
หมดแล้วอ่ะ
พี่ซื้อหมดแล้ว
อาหารที่พี่ซื้อมาหมดแล้วทำไงเนี่ย
มาบอกกินแล้ว เฮ้ยตัวนี้ยังไม่ได้กินเลย
อ่ะเรามาดูนี่ดีกว่าสิงอะไรเนี่ยกูซื้อ
อุ้ยสิงโตเปล่าใช่เปล่า
อยู่ในกรงเนี่ย
ใช่ไหม ใช่เปล่า นกโอ้ยนกใช่ไหมเข้าไปดูนกใช่ไหม
ไปดู bird ไป
เนี่ยโอ้โห นกอะไรเนี่ย
รู้ไหมลูกอันนี้เรียกว่านกอะไร
นกอะไรเขาเรียกนกอะไร
อย่าจับลูกเลอะ
บินไป
นกยูง
นกยูงอุ้ย
บินไปนู่นบินไปนู่น
นกยูง
นกยูงเขาบอกให้บินไปนู่น
บินไปเลยเหรอ อ๋อเจอแพะอีกแล้วใช่ไหมใช่แพะไหม
ความสะอาดเขาไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ แต่ค่าเข้าเขาก็ถูก สิงโตเพียบเลย
มาโอ้ นี่
เบาๆเบาๆ
ตัวนี้เหรอคะ แม่มันตัวมันจะ
สิงโตไปซื้อ
มีแก่ แล้วตัวมันจะมีไก่ เดี๋ยวมัน
มาถึงไหนแล้วถึงม้ายัง ถึงม้าใช่ไหมไปดูม้าไหมพี่ม้าไปไหม ไปเอาลุย ม้ากินอะไร เอาลุยเร็วมาเร็ว
ฝนตก
ฮะ อะไรลูกหนูทำอะไรลูก
ทำอะไร ฮะ
ไม่รู้
อะไรกับไม้ อะไรกับท่อนไม้คืองง
ตัวนี้เปล่า
โอ้ย
ฝนตกซะนี่
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ม้าลาย ไม่แข็งแรงแรกคลอด
อยู่ไหนอ่ะเอ้า ปิดดู
ม้าลายใช่ไหมลูก
ไปจับอย่าไปจับให้เขาไปจับ
ไปจับเขา
มีไหมเขามีให้ถ่ายรูปกับม้าไหม
ก็ถ่ายคลิปมันก็มาถ่ายรูปมั้ง
ไม่เหมือนดิ
ไม้อะไม้อะไรลูก ไม้ใช่ไหม
ให้มาดูม้า
มาดูม้า
จะเอาไม้อะไรลูก
ดูม้า
ม้าอยู่นี่อันนี้ไม้ อันนี้ไม้
ใช่ไหมไม้
อันนี้ม้า
ดูม้าลูก
จะมาดูม้าหรือมาดูไม้ ขี่ไหมลูกพี่จะขี่ม้าไหม
ขี่ไหม
ขี่ไหม
ขี่ได้เหรอ
ขี่ได้ไหม
ขี่ไหว
แม่ไปถามเขาให้นะว่าขี่ได้ไหม
เดี๋ยวก็กลัวอีกตอนนี้เราถึงไหนแล้วพี่ตือ ควายใช่ไหม ควายใช่ไหมลองถ่ายควายใช่ไหมใช่ไหมตัวนี้ไม่ใช่
ตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่นี่นาเพื่อนๆตัวนี้ต่างหากที่เป็นควายใช่ไหม
หันตูดให้ด้วย
ไหนโอ้โห ตูดใช่ไหม ใช่ไหมใช่ตูดไหม ตูดใช่ไหม เห็นตูดได้ดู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 เพื่อนๆดูเอาบอกเพื่อนๆดูก่อนเพื่อนๆดู ดู โอ้โห ลุงควายใช่ไหมลุงควายใช่ไหม ดูดูขาใช่ไหม เป็นไงโอ้โห
ควายสีอะไรลูก
สีอะไร
สีอะไรน่ะ
สีอะไรควายสีอะไร ไปดูข้างหน้าดีกว่าป่ะเราไปดูข้างหน้ากันดีกว่า โอ้
ขี่ควายที่ช้างเหรอ
อุ้ย
เขาเห็นเลย
อุ้ย ข้างหน้าที่เป็นยังไง
โอ้ย
กุนซือมาเที่ยวเหรอครับใช่ไหมกุนซือมาเที่ยวเหรอครับ เป็นไง
อืม
ไปแล้วบายไปบายลุงปลายก่อนไปพี่ซือไปแล้วนะบายบาย ไม่กลัว
ฝนจะตก
เขากลัว
อ๋อกลัวควาย
ควายมองอย่างนี้
อ๋อ
ไม่เอาเลยเหรอกลัวเหรอ
โอเค
ตัวนี้
ดูอันนี้ ไปเสร็จแล้วจบแล้วนะหมดแล้วเนาะ เรากลับบ้านบอกเพื่อนๆล้างมือทุกคนใช่ไหม เพื่อนๆล้างมือทุกคนใช่ไหม
มาแล้ว
ต้องล้างมือลูกนี่ล้างมือแล้วเร็วเนี่ยล้างมือเร็ว นี่ หาวิธียืน ตัวเล็กต้องทำอย่างนี้เนาะนั่งพี่ตือนั่งลูก นั่ง
น้ำ
ล้างมือ พี่ตือตัวเล็กแล้วต้องนั่งข้างบนไม่งั้นล้างไม่ถึงเนาะ
สบู่ด้วยสบู่ด้วย
ต้องสบู่ด้วยใช่ไหมสบู่ด้วยใช่ไหม สบู่บอกเพื่อนๆสบู่แล้วก็ถูยังไงถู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 สัตว์เสร็จต้องล้างมือกันทุกคนใช่ไหมเพื่อนๆ พี่จือล้างให้ดูแล้วนะล้างมือล้างมือ โอเคยัง
สะอาดยัง
อาบหรือยัง
อาบแล้ว
อาบแล้วไปได้โอเค
โอเค
ดีไหม ดูสัตว์ไหม อยู่ใกล้เส้น36นะใครจะมาเพื่อนๆมาได้เลยเนาะ สี่แยกบ้านฉางใช่ไหม ขนำไร่
แยกขนำยะแยกขนำไร่แล้วเลี้ยวเข้ามา
แยกขนำไร่ยกเข้ามา
หาวละคุณซื้อ
ติดถนนเลยโอ้พี่ซื้อหาวแล้วสงสัยพลังหมด มาเที่ยวกันเยอะๆนะเพื่อนๆใครมาทะเลใช่ไหม
ค่าเข้า
ค่าเข้าคนโตคนละ90
คนโต
บาทใช่ไหมพี่ซื้อ
เอาเล่นเลย
เล่นเลยใช
มาเล่นกันเล่ย
มีช้าง มีช้างไหม
ไม่ต้องอาบน้ำ
มีช้างอาบน้ำมี
มีช้างอาบน้ำ มีอะไร
ยีราฟมีไหม
ไม่ตัว
มีเสือด้วย
มีเสือ
ไม่ตัวอาบน้ำ
มียีราฟ
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนมาเที่ยวกันนะ
มีปลาด้วยไหม
มีปลาไหมมีปลาไหม
มีปลาคาร์ฟด้วย
มีปลาคาร์ฟด้วยใช่ไหม
มีม้าด้วย
มีม้าด้วย
มีสิงโตขาวด้วย
มีสิงโตขาวด้วย
มีแพะด้วย
อ้าวโอเคแท็กก่อน แท็กก่อนเร็ว
แท็กแล้วไปกันต่อ
แท็กเข้าไปกันต่อเร็ว
โอ้โหตก
เร็วเดี๋ยวไปเที่ยวเล
ฝนตกแล้วไปกันดีกว่าโอเค
ฝนตกไปเรียกเลบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
ไม่
ไม่ยังไงลูกไป
ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ บ๊ายบายช้างก่อนบ๊ายบายช้าง บ๊ายบายช้างก่อน
อ้าวเร็ว
ไม่
อ๋อไปโอเคบ๊ายบายเด็กนอนเหนื่อยเด็กง่วง
งอแงแล้วเด็กงอแงละ ได้เที่ยวแล้วงอแงละ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าใช่ไหม
เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้ากุนซือจะไปที่อื่นต่อค่อยว่ากันอีกทีนึงคลิปนี้
บ๊ายบาย โอเค
โอเคจบ
โอเคจบกันนะ
กูดไหม
กุ๊กนะ โอเค
กูดไหม โอไหม
ไม่
โอเค
ไม่
เป็นปกติของเด็กนะแบบนี้โอเค บ๊ายบาย